มาตรการแอ่วเหนือคนละครึ่งค่ะรัฐจะให้เงินสนับสนุน 400 บาทต่อคนต่อทริปนะคะให้ 10,000 สิทธิ์ด้วยกันแม้ว่านักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการจะเห็นด้วยแต่ก็อยากให้เพิ่มวงเงินขยายสิทธิ์ขยายมาตรการให้มากขึ้นกว่านี้นะคะบรรยากาศการท่องเที่ยวตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมกันแล้วค่ะตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้สถานประกอบการต่างๆได้รับการฟื้นฟูความเสียหายจากน้ำท่วมใหญ่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ต้นไม้ดอกไม้ประดับถูกนำมาประดับริมคลองแม่ข่าในตัวเมืองเชียงใหม่ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมหลังน้ำท่วมใหญ่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้คลองแม่ข่าเป็นอีกจุดที่เสียหายค่ะ หลังน้ำท่วมเชียงใหม่คลี่คลายพื้นที่ต่างๆได้รับการฟื้นฟูเข้าสู่ภาวะปกติทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเริ่มกลับมาท่องเที่ยวบ้างแล้วนะคะ ขณะที่รัฐบาลก็ออกมาตรการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งบอกว่าจะให้เงินสนับสนุน 400 บาทต่อคนต่อทริปจำนวน 10,000 สิทธิ์โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนกัน 1 พฤศจิกายนนี้ นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเห็นด้วยค่ะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่อยากให้เพิ่มจำนวนเงินในการใช้จ่ายเพราะว่าในการใช้จ่ายในแต่ละทริปนั้นค่อนข้างใช้เงินเยอะนะคะไม่ต่ำกว่า 1,000 ถึง 2,000 บาท
ก็คงเป็นประโยชน์กับคนที่มาท่องเที่ยวแล้วก็จะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ด้วย
อืม
ก็
ส่วนครับส่วนตัวแล้วเราเห็นด้วยหรือว่าโอเคไหม
คิดว่า ก็เห็นด้วยครับคิดว่าคนพื้นที่น่าจะพอได้ประโยชน์อยู่บ้าง
อืม
ครับ
สำหรับโดยส่วนตัวนักท่องเที่ยวเราเป็นคนชอบเที่ยวด้วยไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
เราอยากให้มันมีโครงการอะไรที่มันเสริมมากกว่านี้ครับ
ผมว่าเท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าช่วยได้ในเรื่องของการมาเที่ยวเยอะเลย
อืม
สอบถามจากทางภาคเอกชนนะคะ ก็บอกว่าได้เริ่มแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่มาอย่างต่อเนื่องแล้วผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องดีที่ทางภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม แต่ก็อยากให้ภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่านี้ ยกตัวอย่างการส่งเสริมหรือว่าการให้งบประมาณจัดกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับภาคเอกชนค่ะ
ก็คือเราก็ได้จัด meeting ประชุมใหญ่ 15 หน่วยงานด้วยกันมีทั้งสมาคมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ หวังว่าปีหน้าปีนี้ก็ไม่อาจจะงบไม่ทันมีการเปลี่ยนตัวอะไรกันกระทันหันนะคะก็หวังว่าปีหน้าจะมีอะไรที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆให้กับคนเชียงใหม่ได้มีความสุขกันนะคะ
ข้อมูลจากสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือระบุว่าน้ำท่วมที่ผ่านมามีโรงแรมได้รับผลกระทบกว่า 100 แห่งขณะนี้กลับมาเปิดให้บริการได้แล้วกว่า95%ค่ะยังเหลืออีกเล็กน้อยอยู่ระหว่างการซ่อมแซมส่วนการจองห้องพักในช่วงเทศกาลลอยกระทงมียอดจองแล้ว80%ยืนยันภาคธุรกิจโรงแรมมีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยซึ่งถือว่าเป็นแรงสนับสนุนสำคัญส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของประเทศค่ะ